เสียงเครื่องมากระหึ่มเลยนะครับสำหรับขบวน ธรรมดาที่ 261 นะครับ จอดสถานีนครชุมนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ 4539 นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับกับขบวน ธรรมดาที่ 251 ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4539 นะครับ กำลังเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีนครชุมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ